มันยังไม่ดังครับต้องเร่งเยอะๆใช่นี่ต้องเร่งหนักๆมันจะดังกรอกกรอก
ใช่ไหมครับ จะดังกาว ผมว่าไม่ดังนะ
ถ้าเร่งเบาๆงี้ไม่ดัง นะ มันเริ่มดังแล้วฮะแก๊กแก๊กนะ ถ้าเบาๆอะไร
ลองล้างตัวโซ่ดูครับ เดี๋ยวลองล้างตัวโซ่ดู
ต้องล้างได้ใช่ไหม เอาขาตั้งมาถอดล้างเลยใช่ไหม โอเค
เครื่องมือ ครับเครื่องมือเรามีป่ะ เตรียมมาแล้วอย่างหนึ่งสารวัตรมีนี่ครับ
มีครับมีเดี๋ยวยก
ไอ้ครับ
โอเค
เดี๋ยวผมล้างนี่ครับ